ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์สารสกัดจากเปลือกองอุ่นเรซเวลาทอลเซรามไยจากข้าวญี่ปุน่นสารสกัดจากส้มสีเลือดประเทศอิตาลีสารสกัดจากเมล,ลอนสายพันธ์ุฝรั่งเศสทับทิมสเปนสารสกัดจากส้มซัสซมะจากประเทศญี่ปุน่นพีชพาวเดอร์สารสกัดจากผลกุหลาป่าเราคัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่มีงานวิจัยทางคลินิกและได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง36ชนิดมารวบรวมไว้ในบูมเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญในการบำรุงผิวผมและเล็บของคุณให้แข็งแรงสวยงามและดูมีสุขภาพดีจากภายในเปล่งประกายสู่ภายนอกบูม <Boom S 2> ได้นำเสนอสารอาหารเหล่านี้ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบผงชงดืง่ม ที่ให้กลิ่นหอมละมุนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยมหวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ตามธรรมชาติเพื่อให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่พร้อมเปล่งประกายบูมเพราะความสวยที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน